มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูเจ้ารถครอบครัวไซส์มินิ 7 ที่นั่งนะฮะ อย่าง Honda Mobilio นะครับ เครื่องยนต์ iVTEC 1.5 RS คุณผู้ชมเบนซินล้วนนะฮะคันนี้ได้สีขาวเดิมด้วย เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 เท่านั้น พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ กับ Mobilio คันนี้เป็นรถบ้านนะฮะใครสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลย บอกได้เลยว่าดูคลิปนี้จบนะคุณผู้ชมตัดสินใจโทรจองล็อกรถกับผมไว้ได้เลย ใครชอบใครสนใจ Mobilio อยู่นะครับตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูเจ้ารถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งไซส์มินิอย่าง Honda Mobilio คุณผู้ชมเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพงประหยัดนะครับแล้วออปชันเนี่ยที่สำคัญให้มาเยอะมากๆนะครับบอดี้เดิมๆสวยๆนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเซลล์หนวดนะฮะจะพาไปรับชมคลิปเต็มบอกได้เลยว่าครบถ้วนแน่นอนพี่ๆท่านไหนหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับกับ Honda Mobilio คันนี้ปี 2020 คุณผู้ชมเป็นตัวท็อปสุด RS นะครับ เลขไมล์ใช้งานคุณผู้ชมเพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับราคาดีสุดๆนะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อน 8,000 คุณผู้ชมเครื่องยนต์ iVTEC นะครับนี่ต้องบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดีมากๆเนี่ยนะฮะใครที่หา Honda Mobilio รถ 77 ที่นั่งแบบนี้สวยๆแบบนี้ ตามผมไปดูรายละเอียดเต็มได้เลยนะครับราคาเต็มนะฮะ 489,000 คุณผู้ชมรถเป็นปี 2020 นะครับสภาพ สวยพร้อมใช้แน่นอนนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณผู้ชมผมจัดการให้หมดเรียบร้อยไมล์ 80,000 นะฮะไฟนะครับจะเป็นหลอดฮาโลเจนแล้วก็มี Daytime Running Light อยู่ด้านใต้แบบนี้ อันนี้คือโคมไฟเดิมของเขาไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับมาพร้อมคิ้วขอบโครเมียมสวยๆกระจังหน้ากันชนนะครับไร้ริ้วรอยการเฉี่ยวการชนมาคุณผู้ชมนะครับตัวท็อปสุด RS ก็จะมีโลโก้ RS สีแดงแบบนี้นะครับอันนี้คือ original ของเขาเลยนะครับโลโก้ Honda นะครับตัว H นะฮะสีโครเมียมขนาดใหญ่และทะเบียน 5263คุณผู้ชมได้ป้ายนี้เลยนะครับรถไม่ได้เก่ามากนะฮะราคาดีได้เป็น 7 ที่นั่งด้วยคุณผู้ชมติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะ0648436587 อยากจะมาดูรถนะครับหรือว่าทดลองขับนะฮะติดต่อหาผมได้เลย ช่วงปีใหม่นี้นะครับอยากหารถไว้ใช้สักคันจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์โทรหาผมได้เลยนะครับนี่ดูคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทซุ้มล้อโป่งล้อฝาโปร่งเดิมๆบางๆนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆนะสภาพดีแน่นอนนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันซุ้มล้อโป่งล้อเนียนๆทั้งสองข้างซ้ายขวาเหมือนกันหมดคุณผู้ชมตัวแม็กนะครับเป็น two-tone รอยปัดหน้าเงาคุณผู้ชมขอบ 15 นิ้ว ยางปี 23 นะครับเป็นยางดันลอปคุณผู้ชมยางขนาด 185/65 คุณผู้ชมดิสเบรก ABS นะครับคู่หน้ามีกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA ให้ครบ ดอกร่องยางหนาลึกโช้คอัพช่วงล่างเดิมคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดสปาขัดสีให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับ ตัวกระจกได้เป็นกระจก Honda เดิมแท้คุณผู้ชมนะครับ มีโลโก้ปั๊มแบบนี้นะฮะภาษีพรบต่อครบตรวจรถให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จากบริษัท Chic Inspection นะฮะ ตรวจรถให้ว่ารถของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อตัวเครื่องตัวรถไม่มีแน่นอนนะครับกระจกมองข้างเปิดปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวมือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้ สันเหลี่ยมมุมตัวรถงามๆคุณผู้ชมแล้วดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะฮะบ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปนะครับผมดูสปอตเม็ดอาร์คคุณผู้ชมดู สปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับ สภาพสวยกริบนี่แบบนี้เลย นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะมาทดลองขับนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะฮะดูซอกน็อตคุณผู้ชมเสา A นะครับ นี่ไม่มีถอดนะฮะปั๊มโลโก้ชัดเจนแบบนี้นะครับน็อตไม่มีขยับสักจุด นะฮะสปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานพื้นนะครับ ผมไร้ริ้วรอยการขูดการขีดมานะครับมีร่องรอยการใช้มาบางๆ แต่พวกนี้นะครับเดี๋ยวขัดก็ออกแล้วคุณผู้ชมนะฮะแผ่นเพจเลเบลนะครับตัว Honda นะครับจะเป็นสีเขียวแล้วก็รีเวทเนี่ยจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับอันนี้ตรงกันกับในสำเนาเล่มแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะตัวซอกน็อตเสา B นะครับน็อตยึดประตูก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับไม่เคยถอดน็อตกลอนประตูใหม่กริบ นะฮะนี่ นะครับรถเดิมรถบ้านคุณผู้ชมนะครับผ้ายงผ้ายางปั๊มโลโก้ Mobilio นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ด้านใต้นะครับ ผมไม่เป็นสนิมผุกร่อนคุณผู้ชมสภาพรถพร้อมใช้สวยแน่นอน ใครหาไปใช้ช่วงสิ้นปีนะครับ อย่าลืมโทรหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี่คุณผู้ชมวัสดุจะเป็นแบบ hard นะครับ ที่วางแขนมีให้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วที่ใส่เอกสารนะครับ มือเปิดจะเป็นสีเงินแบบนี้นะฮะเดินทางออกจากต่างจังหวัดก็ work นะคุณผู้ชมสำหรับ Honda Mobilio นะครับไม่ว่าจะขนคนหรือขนของก็ได้คุณผู้ชมดู เห็นไหมสันเหลี่ยมประตูตัวรถนะครับ สวยงามชัดเจนนะฮะแผ่นเพจนี่สำคัญนะคุณผู้ชมต้องเป็นสีเขียวนะสำหรับ Honda นะครับแล้วด้านในนะฮะเบาะผ้านะครับครบๆนะฮะเป็นตัว 7 ที่นั่งด้วยนะครับ ให้ดูนะฮะโอ้โหแน่นมากนะ นะฮะตัวสปอตตัวเม็ดอาร์คนี่แน่นมากนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับ โอ้โหแน่นคุณผู้ชม แกะไม่ได้นะฮะแน่นเกินนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่คุณผู้ชม นะครับ สปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะแบบนี้ นะครับ อันนี้คือสปอตเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับแล้วภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย เบาะนะครับปรับพับขึ้นได้แบบนี้นะครับสำหรับตัวเบาะของ Mobilio นะฮะแล้วก็ไม่เป็นสนิมน็อตยงน็อตยึดนะครับรถไม่เคยชนหนักมีความจมน้ำมา ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะ2แถวแบบนี้นะครับ สวยคุณผู้ชมนะฮะนี่สำหรับพี่ๆที่ชอบเดินทางไกลนะครับ ผมอยากได้รถประหยัดน้ำมันสักคันหนึ่งนี่ช่องแอร์นี่มาครบนะคุณผู้ชม ช่องไฟช่องแอร์นี่มาครบแล้วนะครับแล้วได้รถใหม่ปี 20 ไปด้วยนะฮะในราคาเพียงแค่ 489,000 คุณผู้ชม คุ้มแน่นอน จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับโทรหาผมได้เลยคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับคันนี้น่าจะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะหลุดจองมาด้วยนะครับ นี่ สวยๆนะฮะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับสำหรับตัว RS นะครับตัวท็อปนะจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับผมมีไฟเบรกให้นะฮะไฟด้านหลังนะครับก็ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับมีโลโก้ Mobilio ชัดเจนนะฮะแล้วก็กันชนด้านท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวสีดำแล้วก็สี ขาวแบบนี้นะครับค่อนข้างเด่นชัดมีกล้องถอยมาให้นะครับผมสำหรับตัว RS นะฮะก็จะมีโลโก้ iVTEC นะครับโลโก้ RS ให้ครบนะฮะไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปัดน้ำฝนไล่ฝ้านะฮะฝาท้ายเป็นระบบโช้คอัพนะครับด้านในนะฮะกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว 7 ที่นั่งนะคุณผู้ชมสภาพดีแน่นอนนะครับเบาะแถว 3 นี่ก็ปรับพับได้นะฮะ ตัวน็อตยึดนะครับผมรางน้ำเมสปอร์ตเดิมคุณผู้ชมนะครับ นี่น็อตยึดฝาท้ายเดิมนะ เบอร์ 10 ไม่เคยถอดเลยคุณผู้ชมนะฮะ เนี่ยสวยไหมนะฮะใครที่สนใจนะครับ Honda Mobilio อยู่นะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ได้เลยบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับได้รถไปใช้ไปขับกันแน่นอนช่วงสิ้นปีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวเบาะเนี่ยมันจะยกได้แบบนี้คุณผู้ชมแถว 3 ก็ยกได้นะฮะหรือว่าจะปรับพับเก็บเนี่ยก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ปรับพับเก็บลงไปทั้งสองข้างเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เอาเบาะขึ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่การเก็บของการใช้งานเข้าไปอีกคุณผู้ชมทำให้ด้านหลังนะครับกว้างแล้วก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Honda Mobilio นะครับก็จะขนคนก็ดีหรือว่าจะขนของก็ได้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็ครบจบในตัวเดียวกันนะฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ นี่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะฮะสภาพสวยกริบนะครับแล้วดูด้านล่างนะฮะ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ท่อเดิมโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆไม่เป็นสนิมผุกร่อนคุณผู้ชมสภาพสวยแบบนี้รีบเลยคุณผู้ชมติดต่อหาผมด่วนๆนะครับฝาท้ายมือเปิด สวยๆแบบนี้นะฮะ นี่โลโก้ RS นะครับโลโก้ iVTEC มาครบแล้วไมล์เพียงแค่ 85,000 โลคุณผู้ชมรีบเลยนะครับโทรมาจองรถกับผมไว้ก่อนนะฮะถ้าไม่อยากพลาดนะ 064-843-6587 คุณผู้ชมนะครับ ติดต่อมาด่วนๆนะฮะบอกได้เลยว่าราคาแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน 489,000 รถปี 20 คุณผู้ชม นะฮะได้รถใหม่ด้วยนะครับผมโครงสร้างเนี่ยผมรับประกัน warranty ให้ของแถมนะครับมีให้เพียบแน่นอนช่วงสิ้นปีกุญแจนะครับจะเป็น Smart Entry Keyless นะครับปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างฝั่งคนขับคุณผู้ชมนะฮะสปอตเม็ดอาร์คฝั่งคนขับนี่ชัดเจนนะครับเรียงกันเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะสันเหลี่ยมมุมขอบประตูพวกนี้นะครับเราสังเกตให้ดีนะคุณผู้ชมต้องไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมานะครับตัวนี้ก็ซอกน็อตเสาบีสวยๆแบบนี้เบอร์ 10คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็น็อตกรประตูมีให้เห็นสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับหรือว่าสติกเกอร์เติมลมเนี่ยก็ติดมาให้แล้วไปเติมลมที่ B-Quik นะฮะเจ้าของเดิมนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าคุณผู้ชมเดินได้กราฟิกลายกราฟิกจะเป็นสีแดง นะฮะปีกเบาะสวยๆแบบนี้แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับคุณผู้ชมสภาพใหม่มากนะฮะ ตัว อุปกรณ์ฟังก์ชัน option นะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่ามีอะไรบ้างน่าใช้นะครับกระจกนะฮะก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บานออโต้ฝั่งคนขับคุณผู้ชมแล้ว central lock นะครับล็อกรถแล้วกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกหูช้างนะครับให้มาครบแล้วเรียบร้อยนะฮะตัวกันลื่นกันไถลก็มีมาครบนะครับหรือว่าจะเป็นปุ่ม Engine Start นะครับที่เป็นสีแดงเพราะตัว RS นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูกุญแจคุณผู้ชม กุญแจเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้ นะครับจะมี2ดอกให้นะครับเหยียบเบรกคุณผู้ชมแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่เครื่องติดแล้วนะครับผมง่ายไหมชึ่งเดียวติดเลยนะครับ มาดูนะครับภายใน หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงมาตรวัดรอบมาตรวัดความเร็วนะครับหรือว่าจะเป็นตัวหน้าจอดิจิตอลที่บ่งบอกระยะทางการวิ่งนะครับ 81,433 กิโลผู้ชมรถบ้านไมล์ 80,000 น้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะฮะตัวพวงมาลัยนะครับผมก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ปรับเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องทางได้หมดเลยคุณผู้ชม นะครับเปลี่ยนโหมดบลูทูธวิทยุ AM FM HDMI ได้หมด Airbag มีให้คุณผู้ชมและคันนี้ตรวจเช็คเข้าศูนย์เข้ารับบริการตลอดคุณผู้ชม นะครับเพิ่งเข้าศูนย์มารอบที่ 81,336 กิโลนะครับ ตอนนี้ 81,433 กิโลคุณผู้ชมนะครับผมก็เพิ่งเข้าศูนย์มานี่ใบยังอยู่ครบเลยนะครับไฟฉุกเฉินติดครบนะฮะคอนโซลตรงกลางค่อนข้างที่จะ สวยนะครับสีดำนะฮะทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Mobilio นะฮะกระจกใหญ่มากนะครับ ตัวจอนะครับเป็นหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนนะฮะเชื่อมต่อ HDMI ได้นะครับบลูทูธวิทยุนะครับ เสียบทรงเสียบสายได้หมดเลยคุณผู้ชม นะฮะ ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยช่องแอร์นะครับ บอกอุณหภูมินะฮะมีครบเป็นแอร์ออโต้คุณผู้ชม นะครับ ตัว outlet charge ด้านล่างมีให้ครบนะครับผมที่วางแก้วที่วางของนะครับหัวเกียร์ นะฮะ KS KL มีให้ครบนะครับ สภาพสวยเลยนะฮะเบรกมือเป็นแบบ manual นะครับที่วางแก้วมีให้นะฮะ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับ สมุดรับประกัน warranty book service ยังอยู่คุณผู้ชมคันนี้เขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะฮะบอกได้เลยว่าสภาพดีจัดนะครับใครสนใจนะฮะกับเจ้าตัว Mobilio คันนี้นะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับปี 10ผู้ชมรถใช้งานเพียงแค่ 80,000 โลนะฮะรถประมาณ 5 ปีเท่านั้นเองนะครับก็เฉลี่ยวิ่งเนี่ยน้อยมากๆนะฮะกระจกส่องนงส่องหน้าก็มีให้ครบตัดแสงเป็นแบบ manual นะครับไฟติดครบปกตินะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมหารถครอบครัวไว้ใช้สักคันหนึ่งนะฮะเป็นรถขนาดเล็กไม่ต้องใหญ่มากคุณผู้ชมนะครับ ดูเจ้าคันนี้ไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับตัว เครื่องยนต์ของเขานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ Mobilio คันนี้นะครับเป็นตัว 1.5 RS นะคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยเลยนะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ117 แรงม้าคุณผู้ชมอัตราการเร่งดีเป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเหลี่ยมนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับแบบไม่ตัดต่อนะคุณผู้ชม นะครับ เครื่องยนต์ iVTEC นะครับจาก Honda ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับคันนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าสภาพเครื่องยนต์ดีมากๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับกระปุกเบรก ABS Mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ระบบเครื่องยนต์เดินนิ่งเดี๋ยวผมเช็คให้นะฮะก่อนปล่อยก่อนออกทุกครั้งนะครับว่ามีอะไรเสื่อมสภาพไหมนะฮะอะไรที่มันควรจะต้องเปลี่ยนเนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดนะครับน้ำมันเครื่องน้ำยา coolant ของเหลวอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้นะฮะมาดูตัวโครงสร้างด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับเบ้าโช้คก็จะมีซีลซิลิโคนแบบนี้นะครับผมอันนี้คือซีลเดิมนะจากโรงงานนะครับตัวเบ้าโช้คน็อตยึดคานนะครับด้านหน้านะฮะไม่เคยขันเคยถอดคุณผู้ชม นี่น็อตยึดหม้อน้ำน็อตกันหม้อน้ำนะครับผม สวยๆแบบนี้ไม่เคยถอดคุณผู้ชมสปอร์ตเมนอาร์คเดิมนะครับสันเหลี่ยมมุมโครงสร้างตัวรถเดิมฝาหม้อน้ำสติกเกอร์ยังอยู่คุณผู้ชมนะครับตัวนี้ ก็นะฮะสวยๆแบบนี้ใครเห็นนี่บอกได้เลยว่าต้องไวนิดนึง 489,000 คุณผู้ชมติดต่อหาผมได้เลยนี่แผ่นกันความร้อนมีให้นะครับ รูระบายอากาศลูกศรนะฮะนี่ฝาโปร่งเดิมนะครับรหัสสีสติ๊กเกอร์รหัสสียังอยู่ นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับผมกับ Mobilio คันนี้นะฮะติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับ จะ add ไลน์มาก็ได้นะฮะหรือว่าจะโทรส่วนตัวผมก็ได้นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวหรือว่าไลน์ส่วนตัวผมนี่เองนี่แหละนะครับแล้วก็ไม่ผ่านแอดมิน call center ใดๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ละกันคุณผู้ชมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ